สามแม่ลูก1วันพันเรื่องราววันนี้จะมารีวิวชีวิต1วันที่ไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาทเดียว อิ่มจังตังอยู่ครบตั้งแต่เช้ายันเย็น ทักทายแฟนคลับที่ติดตามกันมานาน หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยสวัสดีทุกคนเจ้าของช่องชื่อปุกกี้
สวัส
ถ้าถามว่าปุกกี้ไหนใช่ไหมปุกกี้ที่พากย์เสียงแจ๊ดๆไง
ดี ปุกกี้
ไหนนะนึกไม่ออกปุกกี้ที่ชอบพาลูกปั่นจักรยานพ่วงเข้ารกเข้าพงไง
ปุก คน
ไหนนะ
คน
นั้นไงปุกกี้ที่อยู่สวีเดนอ๋อปุกกี้ที่อยู่สวีเดนตามชื่อช่องเลยตอนแรกกะจะบอกว่าปุกกี้ที่สวยๆไง
ตอนแรก
<laughs> แต่คิดว่าคนดูน่าจะนึกไม่ออก <laughs> ก็เลยได้ชื่อช่องว่าปุกกี้ที่อยู่สวีเดน คนดูน่าจะนึกออกเนาะอ่ะมาเข้าเรื่องของเราดีกว่า วันหยุดอะไรเอ่ยที่ไม่เคยได้หยุดเฉลย วันหยุดของเด็กชายออสการ์ตื่นเช้ามาก ตื่นเหมือนกำลังลงแข่งขันโอลิมปิกการตื่นเช้าระดับโลกใส่อยากจะคว้าเหรียญทองมาให้แม่
สงสัย
ตื่นเช้าไม่กลัว กลัวไม่ได้กินอาหารเช้า <laughs> รู้สึกตัวลืมตาขึ้นมาได้สิ่งแรกที่ทำร้องเพลงนอนอยู่ในห้องคนเดียวนะ
แล้ว
ไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วตะโกนเรียกหาพ่อแม่ไม่ร้องเพลง พอนอนร้องเพลงอยู่
พอ
34,600 เพลง เสร็จแล้วก็จะเริ่มรู้สึกหิวก็จะตะโกนเรียกมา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 พอแม่ไปอุ้มออกมาจากเตียงสิ่งแรกที่กล่าวก็คือ macka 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 ภาษาสวีเดนก็คือแซนด์วิชร้องเพลงเหนื่อยไงหิวทีนี้ก็ต้องกินขนมปังแม่ทำอาหารเช้าไม่ทันขนมปังทาเนยไปก่อนได้หมดตอนนี้หม่าม่าอะไรก็ได้ขอให้เป็นอาหารเถอะลองท้องก่อนได้ถึงหน้าตาจะดูบวมๆเพราะว่าเพิ่งตื่น
ได้ ถึง
แต่โดยรวมก็น่ารักอยู่นั่งกินขนมปังทาเนยไปดูวิวรถเกตมาเกตหิมะไป
นั่ง หัน
กลับมาอีกทีอ้าวแม่ทำอาหารเช้าเสร็จแล้ววันนี้นำเสนอเมนูยอดฮิตแพนเค้กบ้านเราชอบเมนูนี้ที่สุดใช่ไหมเพราะว่าทำบ่อยมากคำตอบก็คือไม่มันเป็นเมนูที่แม่ถนัดและทำง่ายที่สุดรางวัลเด็กกตัญญูดีเด่นปี
วัน บ้าน สุด
2565 เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเด็กชายออสการ์จากบ้านทับรังประเทศโคราชหลานผู้ใหญ่สุนทร ดีกรีธรรมดาที่ไหนหลานผู้ใหญ่บ้านนะเนี่ยล้างถ้วยล้างจานขยันขันแข้งมากขยันขันแข้งอะไรใช่ไหมนี่ไง แข้งบวมสะดุดหิมะลมจนแข้งบวมไปแล้ว จากคลิปที่แล้วใช่ไหมวันก่อนพาไปห้าง ตามติดด้วยการพาไปสระว่ายน้ำวันนี้แม่เข็ดแล้วจ้ะพาเข้าป่าดีกว่า2วันที่ผ่านมาหยุ่มกันในที่สาธารณะมาเยอะแล้วอายคน วันนี้เราจะพาลูกเข้าป่าจะหยุ่มจะตะโกนแหกปากก็ไม่มีใครว่า สภาพอากาศติดลบ 14 องศาแต่มีแดดถึงจะหนาวแค่ไหน แต่วันนี้มีแดดยังไงก็ต้องไปหนาวจนไส้ติ่งแข็งตัวแต่ถ้าแดดออกคนสวีเดนก็จะบอกว่าวันนี้อากาศดีมาก
หนาว
ไม่ใช่แค่คนสวีเดนนะดิฉันคนไทยที่มาอยู่สวีเดนตอนนี้ก็พูดแบบนี้เหมือนกัน ถึงจะหนาวแค่ไหนแต่พอเห็นแสงแดดแล้วแบบโหยวันนี้คือวันที่ดีอากาศดี แล้วนี่ดูแม่แม่ออนไลน์ทั้งหลายที่เลี้ยงเด็กชายออสการ์ผ่านคลิปวิดีโอมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย วันนี้ช่วยแม่เก็บกล้องได้แล้วนะ
เดินก็เก่งวิ่งก็ไว
กินก็คล่องมากตั้งใจว่าจะพาลูกไปนั่งเล่นตรงเนินที่แบบเราเคยไปนั่งกันประจำแต่ว่าหิมะมันสูงมากปิดทางมันเข็นรถเข็นเข้าไปไม่ได้เราจะเดินต่อไปเรื่อยๆ
ทีแรก งั้น
จนกว่าจะเจอที่นั่งที่แดดส่องจ้ามากที่นั่งรถเข็นเฉยๆมันดูธรรมดาเกินไปนั่งรถเข็นวิบากกันไปเลยจ้ะเรียกว่ารถเข็นวิบาก
สุด เรียก
ไม่ใช่คนนั่งนะ คนเข็นเนี่ยวิบากเกตเขามาเกตหิมะปิดถนนแล้วแบบเข็นปกติไม่ได้
รถ
ต้องถอยหลังลง
แล้วเราจะ
จะเข็นลูกเข้ามาในป่าทำไมหิมะมันสูงมันเข็นยาก เมื่อกี้ไปตรงเดินมาแล้ว มันไม่มีแดดแปลว่าไปตรงที่โล่งๆมาแล้ว
เดิน
มันไม่มีแดด
ก็เลย
พากันเดินเลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆจะมาหาที่นั่งที่มันมีแสงแดด
ปาก
กดว่าไปไม่ถึงนะจ๊ะเพราะว่าเหนื่อยมัวแต่วิ่งเก็บกล้อง <laughs> ไม่ได้ไปไหนกับเขาหรอกวันนี้แดดไปก่อนแล้ว วิ่งกลับมาเก็บกล้องถ่ายจากมุมข้างหลัง ก็วิ่งไปข้างหน้า ตั้งกล้องถ่าย
แล้ว
ก็วิ่งย่อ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 งกลับไปที่รถเข็น
อาจจะมีคนสงสัยว่า
ทำไมแม่วิ่งช้าจังมันเยอะก็เลยวิ่งยากใช่ไหมไม่ตัวอ้วน
หิมะ
<laughs> คนอ้วนน่ะเนาะมันจะวิ่งเร็วได้ยังไงล่ะแล้วก็เดินเข็นลูกสวยๆทำหน้าแบบสวยที่สุด
เสร็จ
เป็นยูทูบเบอร์ที่มีตากล้องส่วนตัว
แต่ถึงจะเข็นยากหิมะจะหนาเวอร์
เต้วิววันนี้คือคุ้มค่ามาก
สวีเดนในวันที่หิมะขาวโพลนพร้อมกับแสงแดด
ท้องฟ้าสีฟ้านี่แบบ oh my god ทุกคนสวยแบบไม่มีคำบรรยาย
4-5 ปีตั้งแต่ดิฉันย้ายมา
ถ้าจะอยากดูหิมะเยอะๆ ต้องขึ้นไปทางเหนือหรือไม่แบบไปพวกสกีรีสอร์ทอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
แต่ปีนี้ไม่ต้อง
ต้องจะหิมะตกเยอะตกหนักขาวสวยงามทุกพื้นที่
วงเล็บ
แต่ตกเยอะเกินไปปั่นจักรยานลำบากมากจริงหิมะก็ไม่ผิดนะ
ความ
มันก็ตกเป็นปกติของมันแหละเนาะ
มันผิดที่เราเอง
ที่ไม่มีใบขับขี่ก็เลยต้องปั่นจักรยานดูนี่ตากล้องส่วนตัวดิฉัน
และ
วิ่งมาเก็บกล้องอีกแล้ว ขยันเนาะรางวัลความพยายามถ่ายทำดีเด่นต้องเข้าแล้วแหละไม่ใช่ผลงานดีเด่นนะ ความพยายามถ่ายทำดีเด่น ขยันตั้งกล้องขยันวิ่งเก็บมา
บรรยากาศ
วันนี้มันสวยมากอยากได้ภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมไงมันอดใจไม่ได้
ถึงจะวิ่งเก็บกล้องจนหอบแค่ไหนก็ยอมเอา
ตั้งอีกแล้วหลายมุมมาก
เดิน
ไปเดินมาจนหอบแฮกๆ <laughs> ไม่ใช่เดินหอบ วิ่งเก็บกล้องจนหอบ ตัดสินใจว่านั่งตรงนี้แหละลูกแดดไม่แดดก็นั่งไปเถอะเดินไม่ไหวแล้ว
วันนี้
สามแม่ลูกจะนั่งปิกนิกกันบนโขดหินมหัศจรรย์ธรรมดานี่แหละแต่ตั้งชื่อให้ลูกตื่นเต้น
โขดหิน วันนี้หิมะเยอะ
ก่อนนั่งก็ปูด้วยผ้าหนึ่งชั้น แล้วก็ตามด้วยกันฝนกันเปียกอีกหนึ่งชั้น
อาหารที่เรานำมาปิกนิกกันในวันนี้ก็คือคุกกี้และคุกกี้และคุกกี้
ปะพามังคุดรถพังไงยังไม่ได้ไปซื้อของ
มีอะไรก็กินกินกันไปก่อนนะลูก
และของแม่ห่อกาแฟมาเองจากบ้านเกือบไม่ได้กินแล้ว
แต่
ลืมเอาจุกปิดมาปิดแต่ฝาคือมันจะมีที่กดแบบล็อกกับเปิดอีกอันหนึ่งข้างในเปิดมาโอ้โห
พอ
กาแฟดิฉันกระจายเลยค่ะ
คนอื่นอาจจะชนแก้ว
ส่วนเราชนขาโต๊ะไม่ใช่
ชนคุกกี้
แม่ตั้งใจพาเข้าป่าหวังว่าถ้าลูกร้องหรือว่าหยุมหัวกันจะได้ไม่ต้องอายคนแต่ปรากฏว่าลูกน้อยหอยสังของดิฉันก็คือสงบเสงี่ยมเรียบร้อยดีมาก
แต่ ไม่มีเถียงแม่และไม่มีการหยุมหัวกันแต่อย่างใด
ที่นี่ไม่ต้องไปและห้างเฮิงสระว่ายนงสระว่ายน้ำเข้าป่าอย่างเดียวจ้า
แล้วป่านี่คืออยู่ข้างบ้านเดิน2 นาที บางทีเราก็ลืมมองข้ามความสุขใกล้ตัวเนาะ
ตอนช่วงซัมเมอร์หรือถ้าอากาศไม่หนาวมากเรามาป่ากันบ่อยมาก แต่พอหน้าหนาวอ่ะเราลืมนึกถึงป่ากันไปเลยทุกคนคิดว่าดิฉันขยันวิ่งเก็บกล้องเด็กชายออสการ์ขยันเดินยิ่งกว่าแม่อีกจ้า
ถ้า เดินไม่เก่ง
แต่เดินไม่หยุด
เราไปแบบไม่รอใครด้วยนะ
ไปนู่นแล้วเด็กชายออสการ์ไปแล้วพี่สาวก็ยังกินไม่เสร็จ เด็กชายออสการ์กำลังตัดไม้จะมาทำที่พักสำหรับคืนนี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าสามแม่ลูกนอนอยู่ป่ากันคืนนี้ คิดว่าไม่น่ารอดถึงพรุ่งนี้เช้า แข็งแข็งแน่นอน
ในคลิปจะเห็นว่าเด็กชายออสการ์มีเลือดกำเดาไหลนิดหน่อยใช่ไหม คือมันเป็นตั้งแต่เมื่อคืน
แต่ตอนนี้หายแล้วนะ มันเป็นแค่คราบเลือดนิดนึงเฉยๆ
ไปไม่สนป่าไหนหิมะไหนทั้งนั้นเดินไปหมด
แพนกวินเขาอยู่ทางที่ขั้วโลกใต้ไม่ใช่หรอ มาเดินอะไรตกแตกตกแตกอยู่ทางขั้วโลกเหนือแขนขาสั้นๆเหมือนแพนกวินเลย
แม่บอกให้ไปนั่งรถเข็นกับพี่สาวก็ไม่ยอมไม่นั่งจะเดินเอง
นี่แล้วพอมาเดินตรงนี้แดดฉ่ำดีมากเด็กชายออสการ์ก็สนุกสนานเล่นเงาตัวเองไปตลอดทาง
ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วไง speed ในการเดินก็ช้าลงเรื่อยๆช้าลงเรื่อยๆช้าลงเรื่อยๆ
จนในที่สุดก็หยุดเดินจ้าคลานเอาดีกว่า เดินมันเหนื่อยเนาะ
แล้วไม่ใช่เป็นการแบบธรรมดาทำเสียงแมวด้วยนะ
แปลงร่างเป็นแมว
เมื่อกี้ยังเป็นแพนกวินอยู่เลยเป็นแมวซะแล้วตอนนี้
แต่ในที่สุดเราก็รู้แล้วว่าทำไมเมื่อกี้ถึงทิ้งตัว
พอแม่จับนั่งบนรถเข็นใช่ไหมก็ร้องเพลงไปหนึ่งเพลง หลังจากนั้นก็คือหลับป๊อกไปเลยจ้ะ
ขนาดเราที่เป็นผู้ใหญ่เดินคล่องๆอ่ะเดินบนหิมะยังเมื่อยขาเลย
อารมณ์เหมือนเดินบนทรายอ่ะมันจะเดินยาก
แล้วขาเล็กๆ สั้นๆ เวลาเดินบนหิมะก็ต้องใช้พลังงานเยอะเป็นพิเศษอะเนาะแล้วนี่ดูมาอวดอีกแล้วรอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้ สวีเดนในวันที่หิมะขาวโพลนและมีแสงแดดคือแบบสวยมาก ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าแบบสวยประทับจิตงามประทับใจ
สวยจริงไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์
ส่วนดิฉันก็นั่นไง เดินสวยๆ เพราะว่าเรามีตากล้องส่วนตัวคอยตามถ่าย
นี่เป็นไงล่ะ ตากล้องซูมภาพเก่งซะด้วย
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกลๆกับเขาหรอกก็อวดวิวป่าข้างบ้านดิฉันแล้วกันเนาะ ไม่ใช่ว่างานยุ่งจนไม่มีเวลาไปเที่ยวนะ ไม่มีเงิน <laughs> เวลามีเยอะมากขาดอย่างเดียวไม่มีเงินสามแม่ลูกกลับมาถึงบ้านแล้วดูป้าปามังคุด โอ้ขยันมาก deep cleaning ทางบ้านจ้ะทำความสะอาดเครื่องล้างจานเครื่องซักผ้ารื้อตรงนั้นขนตรงนี้เช็ดทำความสะอาดหมดทุกที่ เกือบแล้ว เกือบจะดีที่สุดแล้ว ถ้าไม่ขยันเกินไป ล้างท่อตรงซิงค์ล้างมือล้างหน้า เนี่ยเขาถอดท่อออกมาล้าง ผิดพลาดยังไงไม่รู้เนี่ยน้ำลงมาในชั้นใส่ของเนี่ย เครื่องสำอางอะไรของใช้ที่ชั้นเปียกหมด คือจะบ่นก็ไม่ได้ไง เพราะว่าเขาตั้งใจดีคิดดีทำดีแต่ว่า ทำผิดพลาดไม่เป็นไร ให้อภัยได้กี้เห็นดิฉันแต่งตัวสวยๆ
เมื่อ
เพราะว่าวันนี้จะไปออกงานเสื้อเหลืองตัวใหม่ที่เพิ่งได้มา
ใส่
ไม่ค่อยเห่อเลยเนาะ ช่วงนี้แต่ละคลิปก็จะเห็นดิฉันใส่เสื้อสีเหลืองตัวนี้บ่อยมาก เพราะว่าชอบหน้านี้เวลาซื้อเสื้อผ้าก็จะมีแต่สีครีมไง
ก่อน
สีนูดนูดสีขาวหรือไม่ก็สีดำรู้สึกเบื่ออยากใส่อะไรที่แบบมีสีสันฉูดฉาดบ้างเล็บและมันลดราคาไง
รู้สึก วง
สีไหนลดราคาสีนั้นเราซื้อจ้ะ ปากไม่แดงไม่มีแรงปั่นจักรยานเว้ยทำไมแต่งหน้าเข้มขนาดนั้น <laughs> ไม่ใช่แค่สีเสื้อที่ฉูดฉาดนะ สีหน้าสีตาก็ฉูดฉาดไม่แพ้กัน ดิฉันว่าความจริงนะไม่ได้แต่งแจ่มขนาดนั้นนะ กล้อง iPhone 15 Pro Max มันดีเกินไปวันนี้4โมงเย็นเรามีนัดไปร่วมงานฉลองวันเกิดครบ
วัน
70 ปีของลุงของปาปามังคุดก็คือปู่ของเด็กๆของปาปามังคุดที่เป็นพี่ชายของแม่ซึ่งก็คือแม่ย่าดิฉัน
ลุง แม่
และก็คือย่าของเด็กๆ ตอนนี้ทุกคนเริ่มงงเลยอธิบายทำไมเขานัด4โมงจ้ะแต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่า
เขา
งานเลิกก่อนมัวแต่วิ่งเก็บกล้องวันเกิดก็ต้องไปคอนเทนต์ก็ต้องถ่ายจะตั้งกล้องถ่ายแค่ครั้งเดียวพอ
งาน แต่เรา
วิ่งไม่ไหวหนาวสองคนข้างหน้าไกลๆนู้นใครรู้ไหมป้าป้ามังคุดกับย่าถามว่าทำไมดิฉันกับลูกต้องปั่นจักรยานมาทำไมไม่นั่งรถมาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดไงก็ต้องมีการดื่มสังสรรค์และคนที่นี่ก็คือถ้าดื่มนิดนึงเขาก็ไม่ขับรถกันแล้วนี่เขาตั้งใจว่าจะดื่มดื่มเสร็จก็จะติดรถน้องชายกลับบ้านทางจากบ้านเราเนี่ยก็ประมาณ
แล้ว มา วัน ระยะ
2 กิโลนิดๆ2โลครึ่ง3โลประมาณนี้สำหรับคนสวีเดนที่ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อการเดิน
นี้
3 กิโลจิบแล้วขาของเขาเนี่ยก็ถูกสร้างมาเพื่อการเดินด้วยนะ
แล้ว
มีแต่คนขายาวๆขยันเดินกันมากไม่สนหน้าร้อนหน้าฝนหิมะเดินกันช่ำภาพมาอีกทีอ้าวตอนนี้มาถึงบ้านงานแล้วนะทิลิตปากสีแดงมีแรงปั่นจวดๆเปิดท้ายรถหรูขนลูกขนเต้าและสัมภาระต่างๆ
ไทย ตัด อิ
ลงจากรถแล้วดูดูผู้ช่วยขยันเก็บกล้องมาก บอกว่าอย่าเพิ่งเก็บแม่ยังถ่ายไม่เสร็จเลยเด็กชายออสการ์จะรับรู้แล้วว่าแม่เป็นคนขี้ลืมกลัวแม่ลืมโทรศัพท์ไงก็เลยช่วยเก็บให้มื้อเย็นวันนี้เราจะฝากท้องไว้ที่นี่
หรือว่าเด็ก ลืม มือ
เพราะฉะนั้นมาถึงบ้านงานก็ต้องส่งอาหารก่อนเลยแกงเขียวหวานหมูสะเต๊ะปอเปียะทอดเมนูเด็ดคือน้ำตกเนื้อที่แบบเนื้อนุ่มละลายในปากแล้วน้ำลายแตกอยากกินอีกฝรั่งสวีเดนปะทะฝรั่งโคราชอีกแล้วงานนี้
แกง เม ผัก ฝ
ไปถึงงานเพิ่งสังเกตว่าเอ้าปาปามังคุดกับออสการ์ใส่ชุดเหมือนกันเลยเสื้อลายสีเดียวกัน
ซื้อ
แถมกางเกงสีน้ำตาลเหมือนกันอีกเสียดายที่เพิ่งมาเห็นตอนไปถึงบ้านงานแล้วไม่ได้จับถ่ายรูปคู่นี่ไงนี่ไงน้ำตกที่บอกอร่อยมาก
เสีย นี่
อวดเสื้อรอบที่ 542 ชอบมากตัวเนี้ยธรรมเนียมของที่นี่เนาะเวลาที่เราไปปาร์ตี้หรือว่าถูกเชิญไปกินข้าวที่บ้านใครเนี่ย
ตาม
ก่อนจะรับประทานอาหารเขาก็จะมีwelcome drink ชนแก้วกันด้วยแชมเปญใครจะชนอะไรก็ชนไป
ใคร
กินก่อนกินขนมจีนกับไก่ทอดป่ามากับแม่วันนี้เดินเยอะไงเหนื่อยหมดแรงหิวข้าวมากเล่นกับเด็กชายออสการ์อยู่ก็คือคุณปู่เจ้าของงานวันเกิดอายุครบ
กิน เข้า ที่
70 ปีวันนี้ฝรั่งสวีเดนก็ไม่ยอมน้อยหน้าฝรั่งโคราชจกเส้นขนมจีนไม่หยุดเหมือนกันจ้ะเพิ่งเคยกินครั้งแรกไง
ฝรั่ง จ้ะ
ตอนนี้อาจจะลืมรสชาติสปาเกตตี้ไปแล้วติดใจเส้นขนมจีนจากไทยแลนด์ชายออสการ์พูดไม่ค่อยเก่ง
ติด เด็ก
แต่ ข้าวหมดไวข้าวทั้งขนมจีนและไก่ทอดเติม2รอบแล้วจ้ะแขกท่านผู้มีเกิบทุกท่านที่รับประทานอาหารเสร็จแล้ว
ทั้ง
เชิญรับชมการแสดงที่ไม่เข้าจังหวะ
ไม่ใช่สิ
ถ้าเพลงนี้เข้าจังหวะแน่นอนเพราะว่าซ้อมมาแล้วทั้งหมด2ล้านรอบฟังเพลงนี้บ่อยจนแม่เอาเก็บไปฝัน
ลูก ถึง
เวลาที่เด็กๆรอคอย ไม่ใช่เจ้าของวันเกิดรอคอยนะ เด็กๆรอกินเค้กแต่คนซื้อเค้กดันลืมซื้อเทียนมาจ้ะและนี่คือการแก้ปัญหาที่ฉลาดหลักหลวมมาก เอาเทียนไหว้พระมาจุดเป็นเค้กช็อกโกแลตที่ปักด้วยเทียนพรรษา แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเค้กอร่อยมาก แล้วดูพ่อหนุ่มเสื้อลายนู่นเต้นอยู่หน้าห้างมีซอยเท้าด้วยนะเมื่อกี้พักก่อนมากินเค้กก่อนฝรั่งสวีเดนก็ไม่ยอมน้อยหน้าผู้บ่าวเสื้อลายนะจ๊ะออกมาโชว์สเต็ปด้วยเหมือนกันหนูน้อยน่ารักแก้มแดงคนนี้ลูกพี่ลูกน้องเด็กชายออสการ์อายุห่างกันแค่2เดือน ทุกครั้งที่ลงคลิปไปแล้วเด็กชายออสการ์แก้มแดงก็จะมีคนมาคอมเมนต์ถามว่าเด็กชายออสการ์เป็นอะไรทำไมแก้มแดง เด็กที่นี่ถ้าอากาศหนาวเขาก็จะแก้มแดงนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรเป็นเรื่องปกติเนาะ หลายคนอาจจะคิดว่าเด็กชายออสการ์แก้มแดงใช่ไหม เจอฝรั่งสวีเดนของแท้เข้าไป สีแก้มเด็กชายออสการ์จืดไปเลย คนสวีเดนน่ะเนาะผิวขาวมากขาวแบบขาวจั๊วเด็กๆกินข้าวกันเสร็จแล้วก็อยากออกไปเล่นที่สนามเด็กเล่น แต่มันจะมีคนหนึ่งที่ไม่เหมือนเพื่อน นั่นก็คือเด็กชายออสการ์ใส่ชุดนอน ตอนนี้เอาอะไรมาถ่างตาก็แบบลืมตาไม่ขึ้นแล้ว กินเยอะอิ่มง่วง แต่พอเจอเพลงถูกใจอ้าวมาเต้นอีกแล้ว ไม่นอนแล้วหรอเมื่อกี้ทำท่าทำทางเหมือนจะนอน เพลงมันๆน่ะเนาะใครจะไปห้ามใจไหวเชิญแขกท่านผู้มีเกิบรับชมการแสดงจากสองพี่น้องจอมหยุ่ม ไม่ใช่จอมยุ่งนะ จอมหยุมหยุมหัวกัน แต่ถ้าอยู่นอกบ้านก็จะเป็นอย่างเงี้ยทำเหมือนกับไม่เคยหยุมหัวกันมาก่อนทำการแสดงโชว์ไปทั้งหมด 46,000 ผลงานเพลง หวังว่าแขกท่านผู้มีเกิบทุกท่านจะประทับใจ ขอบคุณสำหรับอาหารและเครื่องดื่มในวันนี้ ถึงเวลาอันสมควรแล้วสามแม่ลูกขออนุญาตปั่นจักรยานกลับบ้านก่อนหิมะไม่หนามากปั่นง่ายสบายๆหมายถึงคนที่นั่งในพ่วงนะสบายนะคนปั่นไม่สบายหรอกฮอนี่เป็นบรรยากาศตอนประมาณ 3 ทุ่มครึ่งสรุปแล้ว1วัน3แม่ลูกไม่ได้ใช้เงินสักกระบาทอิ่มจังตังอยู่ครบที่แท้ทรู ที่ไหนมีของกินฟรีก็เชิญเราไปได้ <laughs> เราจะปั่นไปเพื่อของกิน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮดัว